สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับ แล้วก็กลับมากับโปเกมอน Emerald นะผมก็หลังจาก อี พี ที่แล้วนะผมเราได้จับไคโอเกอร์นะผมโปเกมอนในตำนานตัวที่สองนะผมซึ่งเป็น ปลาแห่งมหาสมุทรที่แบบยังไงเสกฝนให้ตกท่วมนะ คือตกจนตกหนักจนท่วมอ่ะนะโอเค มาส่วน อี พี นี้นะผมเราจะมาจับอีกตัวหนึ่งนะก็คือ Groudon นะเป็นโปเกมอนจากภูเขาไฟก่อนอื่นผมกลับมา Fortree City ก่อนนะกันนะผม ซึ่งเอาจริงๆ อี พี ที่แล้วผมไม่ผมเองยังไม่รู้เลยว่าผมจะจับตัวไหนนะเพราะว่า เวลาเราไปคุยกับนักวิจัยในกรมอุตุใน Weather Institute เนี่ย เขาจะแรนดอมนะผมว่า มีฝนตกหนัก หรือว่ามี แบบ แดดแรงอะแดดเปรี้ยงอะเออแดดเปรี้ยงผิดปกติอะ อ่าไหนมาลองดูซิวันนี้จะเจอเหตุการณ์อะไรไหม ไหนดูดิเนี่ยเห็นเนี่ยเห็นไหมมี drought นะก็คือแบบว่าแดดแรงมากเลยที่เล้า หนึ่งหนึ่งห้า หมายความว่ามีอะไรแปลกๆอยู่ในเล้าหนึ่งหนึ่งห้าไหม อ่าผมดูแผนที่ก่อนนะเปิดแมปดูก่อนเล้าหนึ่งหนึ่งห้าอยู่ที่ เมืองไหน เล้าหนึ่งหนึ่งห้าอยู่ที่ อยู่ที่ไหนวะเดี๋ยว เจอแล้วหนึ่งหนึ่งห้าอยู่แถวรัสโบโรซิตี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยว อ่ะโอเคได้ อ่ะโอเคได้ไปลุยเลย และที่สำคัญนะผมทีมของผมนะยังมีมาริวเหมือนเดิมนะผมเผื่อเอาไว้นะผมเพราะว่า อี พี ที่แล้วเอาจริงผมไม่รู้เลยว่า ถ้ำของไคโอเกอร์มันอยู่ใต้น้ำนะ ผมเก็บเอาไว้เผื่อนะเพราะว่าใช่ไอ้ Groudon มันเป็น มันเป็นโปเกมอนแห่งภูเขาไฟนะไม่ใช่แห่งมหาสมุทรเหมือนไคโอเกอร์นะแต่ว่านะติดเผื่อเอาไว้ดีกว่า นะโอเคอุ๊ยกดผิด เราจะขี่นกนะบินไปรัสโบโรซิตี้นะเพราะเขาบอกเนี่ยเล้าหนึ่งหนึ่งห้าอยู่แถวนี้ อ่ะ ได้เวลาบินฟิว ไหนอ่ะเราไม่เห็นแดดเลย มีแดดแรงเหรอเขาบอกว่ามีแดดแรงเหรอตรงนี้ โอเคใช่เนี่ยมีแดดแรงทุกคนสังเกตเลย แล้วก็ทุกคนนะไม่ต้องห่วงเรื่อง Ultra Ball นะผมเพราะว่าโอ้โห อี พี ที่แล้วคือปาฏิหาริย์มันมีจริงอ่ะผมจับไคโอเกอร์ได้แค่ใช้ Ultra Ball แค่สองลูก คือแบบ แจ่มว้าวนะ อ่า อยู่ตรงนี้ไหมผมจะลองดูนะ เอ่อ เดี๋ยวผมใช้ Repel ก่อน Repel Repel Super Repel อ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันอยู่ไหน แต่ผมเห็นแสงมันอยู่ มันมาจากทางเนี้ย เออ เดี๋ยว ตรงเนี้ย มีน้ำผมต้องใช้ waterfall ขึ้นตรงนี้ป่ะ เพราะว่ามาริโอผมมีท่า waterfall ด้วยเหมือนกัน ผมว่าไม่น่าใช่ว่ะ ทำไมมัน ในนี้มีไหม เอาตรงทุกคนผมว่าไม่น่าใช่อ่ะ มันน่าจะอยู่ข้างนอกอ่ะ อ่ะ ลองดูข้างนอก ตรงนี้มีแสงไหม มีแบบ อ้าว ไม่มีเพราะนี่มันหนึ่งหนึ่งสี่แล้ว เขาบอกว่าเล้าหนึ่งหนึ่งห้า รีบเพิ่มหมดเลยแหละ อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งโผล่มานะ อย่าเพิ่งโผล่มานะ อย่าเพิ่งโผล่ โดด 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 ลงมา เนี่ยแดดมันอยู่แถวเนี้ย แล้วถ้ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ แล้วถ้าไม่อยู่ตรงนี้แล้วมันไปอยู่ตรงไหนได้อ่ะ อืม ผมมี Rock Smash ไหม เออ ตัวนี้มี ตรงนี้มีไหม มีเบอร์รี่ฮะ เออ เดี๋ยวผมว่าฝั่งนี้มีไหม ฝั่งซ้าย เออ เนี่ย มันมีที่ให้เราเซิร์ฟ ไหนดูดิ มีไหมตรงนี้ โอ้ย ทำไมต้นไม้เยอะจังเลยวะเนี่ยตรงนี้ เอ้ย โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึง มีเทรนเนอร์ที่ผมยังไม่ได้สู้เหรอ โอ้ ตายแล้ว ไหนดูดิ แม่ยกเท้าสูงจังพี่ เลเวลยี่สิบสี่ ไลจูเราเลเวลเท่าไหร่ เลเวลห้าสิบหก อ่าได้ อ่า แดดกำลังแรงเลย แดดกำลังแรงแปลว่ามันถึงบรรยากาศที่เราจะสู้ โอเคครับทุกคน แหม่ เอาจริง อย่าบอกนะว่าเทรนเนอร์พวกนี้ผมไม่เคยสู้เลย Heal Powder ไหนดิตรงนี้มีถ้ำอ่ะ ที เอ็ม ศูนย์หนึ่ง ถ้า Focus Punch ผมว่าตรงนี้หรือเปล่า Terra Cave ผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละอันนี้ ถ้ำมันคล้ายๆกับ อะไรนะไคไคโอเกอร์เลย อู้เห็นลาวาผมว่าใช่ไหมนี่ไง Groudon อยู่นี่นะผมโอเค save ก่อนเลย นะเราเจอ Groudon แล้วนะฮะ มา save และที่สำคัญ Groudon มันเป็นภูเขาไฟผมจะเอาน้ำมันสู้ อ่ะ โอเค ขอให้ผมโชคดีเหมือนตอนผมจับไคโอเกอร์ใน อี พี ที่แล้วนะโอเคพร้อมแล้วลุยเลย โอ้มันเข้ามาหาแล้ว โอเคมา ศึก แห่งตัวในตำนาน Groudon เลเวลเจ็ดสิบนะโอ้ดูโหดมากเลยเนี่ยไปลุยเลย มันมีธาตุ Drought นะ แปลว่าทำให้มันเสกแดดขึ้นมาได้ผมใช้ไอซ์ แม่อย่าเล่นอย่างนี้อย่าเล่นนอนหลับตั้งแต่เริ่มต้น โอ้โหเลือดล้นนิดเดียวเองอะ อ่ะเปลี่ยนเป็น Surf มั่งอะ Fire Blast โอ้โหตูม โอเค อู้ damage เยอะอยู่นะขนาดแบบเรากันเรากันไฟ โอเค แดดกำลังแรงอีกแล้ว ใช้ Ice Beam อีกรอบ โอเคแกกลับไปนอนเลย ยิงน้ำแข็งไป ทีเนี้ยภารกิจเราคือทำ damage ให้มันน่ะเยอะที่สุดตอนมันกำลังนอนอยู่ อ่ะ Surf อีกรอบ โอ้ no fail นะ มันตายเลยโอเคตัดคลิปฮะเริ่มใหม่โอเคผมว่าเลือดแดงพอแล้วนะอ่ะลองโยนโปเกบอลดู เอาเอ้ย Ultra Ball ดิโอเค โอเค ขอให้โชคเข้าข้างสาธุหนึ่ง สองสาม เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้โหลูกเดียวเอาอยู่เว้ย โอ้โห แม่โชคเข้าข้างเราจริงๆอ่ะโอ้ เจ๋งมากนะฮะกับ Groudon นะตัวนี้ โอ้โหสุดยอด โอ้โหผมผมบอกเลยนะว่า อี พี นี้กับ อี พี ที่แล้วอะโชคแบบดีมากๆอะแบบ แบบใครแบบไคโอเกอร์ผมโยนโปเกบอลสองลูก ไอ้นี่ผมลูกเดียวเอาอยู่แต่ว่าเป็นครั้งที่สองนะเพราะว่าไอ้ครั้งแรกผมนี่ โคตรโชคร้ายกับไอ้ไอ้นี่เลยมันตีแรงไปหน่อยจน Groudon ผมตายนะ โอเคไหนดูซิ แสงแดดกำลังหายไปฟึบถ้ำหายไปแดดหายไปแล้วโอเค เอ้ย ผมว่าเทรนเนอร์ทั้งหมด จุดเนี้ย ผมไม่เคยสู้เลยสักคนหนึ่งแน่เลยวะ อ่ะเพราะฉะนั้นผมจะสู้นะ ต้องสู้ <laughs> โอเค เราอะต้องสู้อยู่แล้ว แต่ว่าโชคมันเข้าข้างผมจริงๆว่ะทุกคนผมดีใจมากอะ แต่ผมบอกก่อนนะผมว่าโปเกมอนในตำนาน ในเกมนี้ยังไม่หมดแค่ อะไรนะ Groudon Kyogre และ Rayquaza นะผม มันยังมี มันยังมีไอ้กลุ่มอื่นอีกอะเดี๋ยวผมจะมาไล่ล่านะผมไม่แน่ใจนะว่า ยังไงผมจะทำผมจะทำทำคลิปทันก่อนผมเปิดเทอมหรือเปล่านะผมแต่ว่าผมจะพยายามแล้วกัน อุ๊ย ไอ้นี่ก็มีโอ้โห เออเดี๋ยวมัน double battle ได้นี่หว่าถ้าเกิดผมลงถ้าเกิดผมลงมาเจอลุงคนนั้นอะโอเคงั้นเร่งคลิปเลยแล้วกันนะผมเพราะว่าเทรนเนอร์พวกเนี้ย มันมันไม่ค่อยน่าสนหรอก โอเคเก่งบ้าเก่งมากไอ้หนู มาเลยคุณลุง มาเลย อู้เลเวลหกสิบแล้ว เจ๋งมากเจ๋งมาก อ้าวขอเบอร์เราอีกโอ้โห แม่เราเราลืมไปเลยว่าเทรนเนอร์บางคนนะถ้าเราเอาชนะแล้วมันจะขอเบอร์เราอ่ะก็ อู้มีแต่ มี double battle แต่ว่ามีเบอร์รี่ด้วยนะ สามอันเดี๋ยวผมจะสู้นะแล้วก็ไปเก็บดูว่ามันจะมีอะไรมั่ง โอ้มีคนละสองตัว โอ้อย่างอย่างนี้ต้องเร่งแล้วสิ โอเคเรียบร้อยไหนดูเบอร์รี่ดิ Kelpsy Berry มันคืออะไรเอ่ยเราจะลองดู อ่าโอเค ไหนลองดูซิ Kelpsy Berry ทำเอ่อเพิ่มความเป็นมิตรให้โปเกมอนแต่แต่ลดการโจมตีผมว่าไม่ค่อยดีอ่ะแต่ว่าเก็บเก็บมาก่อน นะเก็บเก็บมาก่อน นี่แหละ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นโปเกมอน เราไม่ใช่แค่โปเกมอนเทรนเนอร์อย่างเดียว เราเป็น เราเป็นชาวไร่ด้วยนะ แม่งมาเก็บเกี่ยวเบอร์รี่ ที่คนอื่นน่าจะปลูกไว้ แต่ว่า <laughs> เรามาเก็บเกี่ยวเอง เรามาเก็บเกี่ยวก่อน โอเค อ่า บินกลับไปที่ Rustboro City นะ ผมจะจบคลิปตรงนี้นะผม ก็โอ้โห สนุกมากเลยนะผมทุกคนกับวันนี้กับการแบบจับโปเกมอนในตำนานนะ Groudon นะ อ่า ไหนเรามาดูหน่อยดิ โห คือจับได้ใน Ultra Ball ลูกเดียวนี่คือแบบปาฏิหาริย์มันมีจริงอ่ะ อ่าไหนดูดิ เรควาซ่าเราจับแล้ว เนี่ย ไคโอเกอร์เราจับแล้วไหนมาดูตัวใหม่ Groudon นะ ธาตุดิน อ๋อ ผมนึกว่ามันเป็นธาตุไฟซะอีก มันเป็นธาตุดินนะ และดูดิมีอะไรอีก มีท่า Fire Blast นะระเบิดไฟ มี Rest มี Fissure Fissure โอ้โห อันนี้เป็น one hit เค โอ เหมือนกันนะผม ก็คือโอกาสตีโดนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าตีโดนเราตายทันที นะ โชคดีที่มันไม่ใช้อ่ะ มัน คือมันจะนอนอย่างเดียวอ่ะ มีท่า Solar Beam ก็คือชาร์จพลังจากแสงแดดแล้วก็ยิงใส่เรา นะ และ และที่สำคัญนะ ก็คือผมลองซ้ำหลายๆรอบทำให้ผมรู้ว่า Solar Beam อ่ะ มันสามารถยิงได้ภายภายในตาเดียวถ้าเกิดมีแดดนะ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับการไล่ล่าโปเกมอนในตำนานนะหลักๆเลยทั้งสามตัวทั้ง Groudon Kyogre และ Rayquaza นะผมก็ เรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะก่อนหนึ่งผมขอเช็คอิน เออเดี๋ยวผมเอา เอามาริวกลับไปที่เดิมก่อนแล้วกันนะ มาริวเอ้ยอ่าเนี่ย Nine Tails นะจิ้งจอกไฟผมไม่ค่อยได้ใช้เลย <laughs> ซึ่งมันแปลกเนาะ โอเคเรียบร้อยนะ ผมไม่ต้องเช็คอินแล้วกันนะ โอเคผมก็ขอบคุณนะผมที่ตามรับชมในเกมโปเกมอน Emerald ใน อี พี นี้นะผมที่เราได้จับโปเกมอนในตำนานครบทั้งสามตัวแล้วนะผมก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะกดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย